ศูนย์บริหารข้อมูลตลาดแรงงานภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ขอนำเสนอสถานการณ์ตลาดแรงงานภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ประจำเดือนมีนาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จากข้อมูลเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สถานการณ์การว่างงานและการเลิกจ้าง มีผู้ประกันตนในระบบประกันสังคมมาตรา สามสิบสาม จำนวน เก้าแสนสี่หมื่นห้าพันเจ็ดสิบสอง คน และมีผู้ประกันตนมาขึ้นทะเบียนขอรับประโยชน์ทดแทนกรณีว่างงาน แปดพันแปดร้อยห้าสิบ คน คิดเป็นร้อยละ ศูนย์จุดเก้าสี่ เมื่อเปรียบเทียบกับปีก่อนพบว่ามีผู้ขอรับประโยชน์ทดแทน เพิ่มขึ้นร้อยละ หนึ่งจุดสามสาม โดยสาเหตุการว่างงานคือการลาออกจากงาน เจ็ดพันห้าร้อยห้าสิบแปด คน การเลิกจ้าง แปดร้อยสามสิบสี่ คน และสิ้นสุดสัญญาจ้าง สี่ร้อยห้าสิบแปด คน ภาวะความต้องการแรงงานนายจ้างสถานประกอบการ แจ้งความต้องการแรงงานเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวน หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบสี่ อัตรา อาชีพที่มีความต้องการมากที่สุด แจ้งผ่านกรมการจัดหางาน อันดับแรกคือ คนงานด้านการผลิต สามพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ อัตรา ตัวแทนการให้บริการทางธุรกิจ เก้าร้อยห้าสิบเจ็ด อัตรา และแจ้งผ่านบริษัทจัดหางาน อันดับแรกคือพนักงานขายในศูนย์บริการลูกค้า สี่ร้อยยี่สิบเก้า อัตรา หัวหน้าคุมงานในสำนักงาน สี่สิบห้า อัตรา อุตสาหกรรมที่มีความต้องการแรงงานมากที่สุดอันดับแรกคือ การผลิต ห้าพันสี่ร้อยแปดสิบแปด อัตรา การขายส่งและการขายปลีก การซ่อมยานยนต์และจักรยานยนต์ สามพันแปดร้อยเก้าสิบหก อัตรา ผู้สมัครงานที่มาใช้บริการกับกรมการจัดหางาน ผ่านสำนักงานจัดหางานจังหวัดในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ สี่พันหกร้อยสิบเอ็ด คน การบรรจุงาน สองพันเก้าร้อยหกสิบห้า คนตำแหน่งที่มีผู้สมัครงานและบรรจุงานมากที่สุดคือ คนงานบรรจุผลิตภัณฑ์ด้วยมือ คนงานด้านการผลิต โอกาสในการมีงานทำของแรงงานพบว่า เพศชายมีโอกาสได้งานทำมากกว่าเพศหญิง ช่วงอายุ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเก้า ปี มีโอกาสได้งานทำมากที่สุด และเมื่อจำแนกตามวุฒิการศึกษา ระดับมัธยมศึกษามีโอกาสได้งานทำมากที่สุด รองลงมาระดับ ปวส การไปทำงานต่างประเทศของแรงงานไทยในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ข้อมูลเดือนกุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีจำนวน สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบห้า คน ลดลงจากช่วงเดียวกันของปีก่อนร้อยละ สิบสามจุดเจ็ดเก้า จังหวัดที่มีแรงงานไทยไปทำงานต่างประเทศมากที่สุด คือจังหวัดอุดรธานี นครราชสีมา สกลนคร ประเทศที่มีแรงงานไทยไปทำงานมากที่สุด คือประเทศไต้หวัน เกาหลีใต้ ญี่ปุ่น ตามลำดับการทำงานของคนต่างด้าว จำนวนคนต่างด้าวที่ได้รับอนุญาตทำงานคงเหลือในภาคตะวันออกเฉียงเหนือข้อมูลนะ เดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวน หกหมื่นเก้าพันสามร้อยยี่สิบเก้า คน เพิ่มขึ้นร้อยละ สิบเก้าจุดสามหนึ่ง จากช่วงเดียวกันของปีก่อน ส่วนใหญ่เป็นแรงงานต่างด้าว สี่สัญชาติ คือลาว เมียนมา กัมพูชา เวียดนาม ห้าหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบห้า คน เป็นร้อยละ เจ็ดสิบสี่จุดสองสอง ของคนต่างด้าวที่ได้รับอนุญาตทำงานคงเหลือจังหวัดที่มีคนต่างด้าวคงเหลือมากที่สุด คือจังหวัดนครราชสีมา ขอนแก่น อุดรธานี ตามลำดับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม สวัสดีค่ะ